ลุงคานจากสุพรรณบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงคานคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุเจ็ดสิบห้าปีครับ
เจ็ดสิบห้าปีแล้วพี่ถนอม
เจ็ดสิบห้า ลุงอยู่อำเภออะไรครับลุง
อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี
สองพี่น้องลุงถามเรื่องอะไรครับวันนี้ลุง
คือผมซื้อนานน้องสาวไว้ แล้วก็ทำหนังสือสัญญากันเองเนี่ยซื้อสัญญาจากตลาดแล้วก็มาเขียนกันเองแล้วก็เซ็นกันมาว่าเขาขายนาให้ผม สัญญาเนี่ยมันมีปัจจุบันมันมีอายุ สามสิบปีได้แหละ
อืม
ตอนนี้สัญญามันจึงจะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้มันยังไม่ได้โอนไง
อืมแล้วน้องสาวยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่คุณลุงซื้อนาจากน้องสาวกี่ไร่
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่แล้วตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยลุงก็ทำประโยชน์ทำไร่ทำนาอยู่ใช่ไหม
ครับครับ
อ่าแสดงว่าลุงครอบครองมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ซื้อมาสามสิบปีอย่างนี้ครับคุณลุงครับชวนน้องสาว
ครับ
ชวนน้องสาวไปโอนใช่ไหมครับลุงครับไม่มีปัญหาครับยังโอนได้ครับ ไปโอนเลย
ครับ บอ
เดี๋ยวเกิด
เขาทำเขาทำได้
โทษนะเกิดน้องสาว ใช่เกิดน้องสาวเสียชีวิตขึ้นมาจะยุ่งยากมากเพราะว่ามันจะกลายเป็นทรัพย์มรดกของลูกน้องสาวพอเป็นมรดกปั๊บเนี่ยเขาต้องไปร้องจัดตั้งผู้จัดการมรดกผู้จัดการมรดกเขาก็ต้องมาโอนให้กับ
ครับ
คุณตาอีกทีหนึ่งมันมีข้อยุ่งยากเยอะ
อืม
ถ้าอย่างไงเสีย
ครับ
คุณตา พาพาน้องสาวไป นะพาน้องสาวไปทำการโอนเสียที่สำนักงานที่ดินอำเภอที่ดินอยู่สาขาอำเภออะไรครับลุงสองพี่น้องหรือเมือง
อืม
สองพี่น้องนี่ครับ
อ่าที่สาขาสองพี่น้องมีก็ไปโอนเลยให้น้องสาวเอาโฉนดไปแล้วก็ เสียค่าธรรมเนียมการโอนก็ตามราคาประเมินที่ดินห้าไร่
ครับ
นะครับไร่ละกี่แสนกี่หมื่นกี่ล้านอย่างเงี้ยนะเขาคิดคำนวณราคาประเมิน ราคาประเมินก็จะมีภาษีประมาณ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ค่าโอนนะแล้วก็คุณป้าแกก็ต้องน้องสาวก็จะต้องเสีย
ครับ
เสียภาษีเงินได้นะครับอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะว่าซื้อขายกันเนี่ยก็แสดงว่าเขาก็มีเงินได้ทีนี้มันจะเป็นเงินปัจจุบันเนี้มันไม่ใช่ไปสามสิบปีที่แล้วอะเนาะ
ครับ
เออมันโอนที่เป็นปัจจุบัน
ก่อนนั้นนะ ก่อนนั้นนะ
อืม
มันมีมันมีปัญหา
เพราะฉะนั้น ฮะคุณตาก็ช่วยออกค่าโอนให้กับน้องด้วยแล้วกัน
มันมี มันมี ครับ ไอ้เรื่องค่าโอนไม่มีปัญหาแต่คราวนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าเขาถูกน้องสาวคนเล็ก
นะ ตา
มายุแย่ว่าไอ้สัญญานั้นมันใช้ไม่ได้เลยมันขาดอายุความไปแล้ว
อ๋อ อ๋อจริงๆสัญญาซื้อขาย
ไม่ต้องไปให้เขาหรอกอะไรอย่างนี้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปแต่ไปยุแย่กันอย่างนั้นไม่ได้
เพราะมันเป็นอย่างนั้น
นะ อืมพาไปพาไปพาไปพาน้องสาวไปที่ เราก็ต้องรู้แล้วมีคนยุเนี่ยเพราะงั้นก็รีบอุ้มไปเลยอุ้มไปปั๊บจัดการทุกอย่างเลยค่าองค์ค่าโอนออกให้หมดเลย
ครับ เขาในปัจจุบันเนี่ย ครับปัจจุบันเนี่ยไอ้ไอ้โฉนดอันเนี้ยมันอยู่กับกองทุนฟื้นฟู
อืม อ้าวอ้าวโอนไม่ได้ดิตรงเนี้ย
กอง กอง โอนไม่ได้มันโอนไม่ได้มันเหลืออีกสองปีที่จะหมด สัญญากับกองทุนฟื้นฟูคือต้องถ่ายถอนออกมาให้หมด
อืม
ที่ผมที่ผมอยู่ปล่อยเวลาระยะเวลาไว้เพราะมันติดกองทุนนี่แหละ
อืม
แล้วแต่ผมมันไม่ไม่ได้
ถ้ามันไอ้ไอ้นี้อ่ะ ไอ้นี้แหละเป็นปัญหาเลยถ้าติดกองทุนเนี่ยมันต้องไถ่ถอนมาก่อนเพราะงั้นคุณคุณยายน้องของคุณตาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถโอนได้ไงเพราะว่ามันอยู่กับกองทุนใช่ไหม
ครับ
แล้วใครเป็นคนเอาไปเข้ากองทุนน่ะน้องหรือตา
น้อง
น้องน้องเอาไปเข้าเพราะงั้นก็ต้องไปไถ่ถอนออกมาก่อน
คือ ในโฉนดใบในโฉนดใบ ในในโฉนดใบนี้มันมีชื่ออยู่สี่ชื่อ
อืมแปลงใหญ่ใช่ไหมเข้าไปทั้งหมด
สี่ชื่อ ครับเขาเอาเขากองทุนทั้งหมดเพราะไอ้ไอ้น้องชายคนหนึ่งในจำนวนสี่คนเนี่ย เขายืมโฉนดสิทธิโฉนดของทุกคนนะมันอยู่โฉนดใบเดียวกันไง
อืมมีชื่อหลายคน
พอยืมไป ยืมยืมไปกู้ธกส ยี่ห้าปีปรากฏวันนี้สินขึ้นมาเจ็ดแสนกู้มาสามแสน
อืม คุณ นั่นแหละ แล้วสุดท้ายก็เอาไปเข้ากองทุนฟื้นฟูนั่นนั่นแหละ
ปรากฏว่า ครับ ผมเองก็แนะนำให้ไปเข้ากองทุนฟื้นฟู
อืม
พอไปเข้ากองทุนฟื้นฟูว่าห้าปี ส่งห้าปีแล้วก็เหลือนั้นจะโปะให้หมดแล้วก็เอาโฉนดออกมาแบ่งกัน
ครับ
คราวนี้ไอ้ไอ้คนที่เป็นหนี้มันมันไม่ยอมโปะ
นั่นแหละปัญหาแล้วก็เลยโอนไม่ได้ครับเอาละครับคุณลุงเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นนะถ้าถ้ายังเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูเนี่ยนะครับผู้ขายเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอามาโอนให้นะก็ต้องชำระหนี้เสียหมดก่อนชำระหนี้หมดแล้วก็มาแบ่งกันอีกทีหนึ่งคุยกับลุงคานตามนี้นะลุงนะ
ก็เลยโอนไม่ได้ ครับ ครับคนนี้
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง